บุคลิกภาพในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราจะพบเห็นเด็กในบ้านเราเองก็ไม่น้อยเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเด็กที่ปรับตัวช้า คือใช้วิธีการต้องรอเวลาสักระยะเวลาหนึ่งบางทีอาจจะต้องดูเพื่อนๆอยู่ด้วยในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ค่อยปรับตัวได้พอเริ่มปรับตัวได้ปุ๊บก็จะเริ่มเข้าหาสู่คำตอบอะไรต่างๆได้ดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแรงเสริมบวกด้วยเหมือนกันนะคือถ้าสมมติว่าเป็นเด็กที่ปรับตัวช้าแต่ถ้าโดนตำหนิดุอยู่เรื่อยๆปุ๊บเนี่ยความมั่นใจหายเลยฮะเขาอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องใส่แรงเสริมบวกฮะวิธีการในการสร้างความมั่นใจก็คือต้องเรียนรู้นิสัยว่าเขาอาจจะเป็นเด็กที่ปรับตัวช้า เพราะเขาอาจจะไม่รวดเร็วว่องไวเหมือนที่ผู้ใหญ่เข้าใจ แต่ถ้าเขาเริ่มลงมือทำแล้วอย่าลืมที่จะต้องเชียร์เขาด้วย
ในขณะที่สองหนุ่มเพิ่งได้คำตอบแรก ว่านก็กำลังวิ่งหาคำตอบอยู่ภายในชานชาลาครับ
น้องว่านครับ น้องว่านเนี่ยอ่านแล้วก็ศึกษาคำถามแบบฝึกหัดครบทุกหมวดหรือยังครับ
หมดแล้วค่ะ
แสดงว่าน้องว่านเนี่ยสามารถจำได้หมดแล้วว่ามีคำถามอะไรบ้าง ทีนี้น้องว่านคิดว่าจะทำยังไงต่อ
จะไปสอบถามแบบว่าถ้าให้คำตอบเนี่ยเจอก็อาจจะเอาคำตอบนี้ก่อนนะ วิ่งตามหนูก็เหนื่อยหน่อยนะ
ด้วยเทคนิคการอ่านคำถามให้หมดทุกข้อแล้วถามทีเดียวทำให้ว่านได้คำตอบในข้อต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ
หนูขอถามหน่อยนะคะหนูวันนี้หนูมาปฏิบัติภารกิจค่ะผู้อักษรย่อคนนี้มันเป็นอะไรอะคะ
ตล พนักงานรักษารถ
โอเคค่ะ แล้วก็พอหอนอค่ะ
พนักงานห้ามล้อ
คุณลุงค่ะคุณลุงรู้อักษรย่อสองตัวนี้ไหมคะ
โบกี้ รถเสบียงขับอากาศ
โบกี้รับเสบียง
โบกี้
โบกี้
รถตีเสียงรางห้องขับ
ส่วนน้องฟิล์มหลังจากจดจดจ้องจ้องอยู่นาน เห็นเพื่อนเดินเข้าไปถาม ก็เลยทำให้มีกำลังใจ เดินเข้าไปถามเองบ้าง โดยที่ฟิล์มเลือกใช้วิธีถามเรียงตามลำดับข้อ ข้อละ1คน คนละ1คำถามครับ
สายตะวันออกเฉียงเหนือสายเหนือและสายใต้สายอะไรไกลครับ
สายใต้ครับ
เอาครับ
ฟิล์มได้กี่คำตอบแล้วครับ
สองคำตอบครับ
สองคำตอบอ๋อแล้วฟิล์มดู คำถามทุกข้อหรือยัง
อย่างครับ
ยังเหรอเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้อง เรียงไปทีละข้อดิ
ครับ
ใช่ป่ะครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราศึกษาคำถามทุกข้อก่อนแล้วเรา ก็ เดินไปเจอกับอะไรก่อนเนี่ยเราก็ทำอันนั้นก่อนน่าจะดีกว่าไหม
น่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่านะงั้นเราดูคำถามก่อนดีกว่าไหม
ครับ
เออ
เมื่อได้รับคำแนะนำฟิล์มก็เริ่มดีขึ้นครับ
แกพลลนี่แบบ
อะไรคะ
อะไร
พนักงานรักษารถค่ะ
และบนอ
บชน
รถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งครับ
ลึบนอนเนี่ยครับ
รถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งครับ
แล้วเนี่ย
บชทรถนั่งปรับอากาศ
แม้จะเริ่มดีขึ้นแต่ฟิล์มก็ยังวนเวียนหาคำตอบอยู่เฉพาะบริเวณนั้นครับ
รถอักษรย่อนี่ต้องไปหาตรงไหนครับพลลอะไร
อ๋อปลไปว่าพนักงานห้ามรอ รถไฟอะเนาะอันนี้มีตัว
ครับ
ครับ
ถึงฟิล์มจะมุ่งหน้าไปตามหาขบวนรถไฟแต่เดินไปไม่เท่าไหร่ยังไม่ทันได้หาหรือเห็นขบวนรถไฟฟิล์มก็เกิดอาการงงจนต้องกลับมาตั้งหลักที่จุดเดิมวนกลับมาถามพี่คนเดิมครับ
พ่อขอรอไปว่า พ่อขอรอ
พนักงานขับรถอ่ะ
ครับ
การที่เด็กสองคนได้รับโจทย์คำถามเหมือนกันแต่การจัดการกับคำถามแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั้นเป็นเพราะอะไรแล้วเราควรจะส่งเสริมหรือพัฒนาเด็กที่ยังไม่รู้ว่าจะจัดการแก้ปัญหานี้อย่างไรด้วยวิธีไหนคุณหมอเดลมีคำตอบครับ
คือความจริงต้นทุนอันหนึ่งที่แตกต่างกันด้วยอันหนึ่งก็คือว่าผู้ชายกับผู้หญิง ผู้หญิงจะมีความละเอียดอ่อนมีความรอบคอบแล้วค่อนข้างจะใส่ใจในความรู้สึกนะ แต่ในขณะที่ผู้ชายเองเนี่ยก็อาจจะมีความกล้าหรือว่าความมั่นใจในระดับหนึ่งแต่ทำนองเดียวกันว่าอาจถ้าเปรียบเทียบความละเอียดและความรอบคอบหรือกระบวนการในการวางแผนเนี่ยอันนี้คือเฉพาะต้นทุนในความเป็นเพศนะฮะคือผู้ชายกับผู้หญิงนะมันก็มีความต่างกันแหละบวกกับพื้นฐานอารมณ์บวกกับลักษณะนิสัยของเด็กแล้วก็บวกกับทักษะในการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมว่ามันเอื้ออำนวยกันอย่างไรประเด็นสำคัญก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่ควรใช้วิธีการเปรียบเทียบกับคนอื่นคือเปิดใจยอมรับเสียว่านี่คือลูก ถ้าเรารู้ว่าลูกของเราเป็นลักษณะที่ปรับตัวช้าการให้แรงเสริมบวกกับทันทีที่เขาสามารถกล้าแสดงออกมันจะสร้างความมั่นใจให้กับเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อแม่ใส่ความคาดหวังมากจนเกินไป แล้วใช้กระบวนการไปเปรียบเทียบกับคนอื่นขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดเป็นแรงกดดัน แรงกดดันนี้อาจจะส่งผลเสียต่อตัวเด็กเองด้วยซ้ำไปก็คือว่าความมั่นใจและความกล้าในการแสดงออกซึ่งบางครั้งบางคราวควรจะทำได้ก็กลับทำไม่ได้ด้วยซ้ำไป
วิธีการที่จะเพิ่มแรงเสริมให้กับเด็กง่ายที่สุดและก็ทำได้เร็วที่สุด
คำชื่นชมฮะ คำชื่นชมที่เราให้กันแล้วก็หาจุดบวกของเขานะ อย่างฟิล์มเนี่ยตอนนี้เขาก็น่าจะได้รับคำชื่นชมนะเขาก็มีความอดทนไม่ถอนตัวออกไปซะก่อน ทำจนเสร็จสิ้นงานเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะได้รับคำชื่นชมในกระบวนการของเขาแล้ว
ส่วนน้องปรินใช้การสังเกตด้วยตัวเองก่อนจะเข้าไปถามครับ
พี่ครับ พี่ครับรถไฟคันนี้มันย่อมาจากอะไร
ว่าไง บรรทุกชั้นสาม
คำตอบที่ได้ถูกต้องแล้วครับบชส.หรือบรรทุกชั้น 3 ก็คือรถไฟชั้น 3 ที่มีแต่เก้าอี้นั่งอย่างเดียวครับ
เห็นแล้วเนี่ยป้ายแดง
อย่างนี้เราจะรู้ยังไงว่ามันใช่ไหมป้ายแดงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่อะ
เหมือนมันจะเหมือนป้ายแดงรถยนต์ไหมครับ
น่าจะไม่เหมือน
อ้าว
ขอถามใหม่อันนี้ รถไฟที่ห้อยป้ายแดงคืออะไร
ก็คือรถที่เข้ามาแล้วก็มีการชำรุด
ด้วยความที่ปรินเป็นคนเชื่อมั่นในคำตอบของตัวเองโดยไม่ยอมตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งทำให้ปรินถูกข้อนี้เพียงครึ่งเดียวครับเพราะป้ายวงกลมสีแดงนี้ไม่ใช่ป้ายแดงที่หมายถึงซึ่งที่ถูกต้องคือเป็นป้ายสี่เหลี่ยมสีแดงแขวนไว้บริเวณด้านล่างของโบกี้รถไฟเป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าโบกี้นี้มีปัญหาต้องตรวจสอบสภาพและซ่อมบำรุงครับ และในการหาคำตอบหลายๆข้อของปรินเลือกที่จะตอบตามความรู้ของตัวเองมากกว่าจะตรวจทานความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงผิดก็ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นคนหามาเอง
แล้วเราจะไม่ตรวจสอบเหรอครับ
ไม่
ความมั่นใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะคือมีโอกาสในการที่จะกล้าในการแสดงออกวิธีการอย่างเดียวที่จะทำให้ความมั่นใจมันมีความสมดุลของชีวิตเกิดขึ้นด้วยก็คือว่าการได้ทำงานเป็นทีมฮะบางครั้งเป็นผู้ตามบางครั้งเป็นผู้นำบางครั้งมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นบางครั้งมีโอกาสที่จะได้ ทำงานร่วมกันกับเป็นทีมมีการแบ่งสรรปันส่วนกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะสมบูรณ์มากขึ้น
เด็กๆทั้ง3คนสามารถหาคำตอบได้ภายในเวลาที่กำหนดครับโดยน้องว่านสาวน้อยคนเดียวนำเดี่ยวมาตั้งแต่ต้นจนจบสอบถามข้อมูลพร้อมทั้งถ่ายรูปมาครบถ้วนครับ
พี่คะพี่คะ หนูรบกวนอะไรหน่อยได้ไหมเอาป้ายนั้นออกให้หน่อยได้ไหมหนูจะถ่ายรูปอักษรย่อ คุณลุงคะ คุณลุงทำหน้าที่อะไรคะพนักงานขับรถไฟเหรอคะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย